ตอนในวัยม.1 เราอาจจะถูกพ่อแม่บังคับให้ทำอะไรบางอย่าง ที่เป็นงานอดิเรกไม่ว่าจะแบบฝึกดนตรี ฝึกกีฬา หรือว่าฝึกอะไรก็แล้วแต่ที่เรารู้สึกว่าเราไม่อยากทำอ่ะณตอนนั้นเราไม่อยากทำจริง ๆ แต่พอเราโตขึ้นมาแล้วอ่ะสิ่งเหล่านั้นโคตรเป็นประโยชน์กับเรามากๆเลยเมื่อเราโตมาแล้วอย่างพี่กอล์ฟอ่ะตอนพี่กอล์ฟแบบอยู่ม.1ตอนนั้นอ่ะต้องฝึกเล่นดนตรีอยู่ตลอดเวลา ซึ่งตอนนั้นอ่ะก็คือแบบวันเสาร์อาทิตย์ก็ไม่ได้ไปไหนก็นอกจากไปโบสถ์ไปเล่นดนตรีแล้วก็ไปซ้อมดนตรีอยู่ตลอดเวลา ซึ่งอยากไปเล่นเหมือนเด็กคนอื่นเขาบ้างจัง ซึ่งก็ไม่ค่อยได้มีโอกาสได้ไปเล่นเท่าไหร่เพราะต้องไปซ้อมดนตรี พอโตมา skill พวกนี้มันติดตัวเรามา เยอะแล้วมันช่วยเราได้เยอะมากๆ ไม่ว่าจะเป็นการระบายความเครียดพี่ก็สามารถระบายความเครียดผ่านดนตรีบางในช่วงจังหวะชีวิตบางอย่าง พี่สามารถใช้ดนตรีในการหาเงินได้ด้วย ซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่ดีมากๆ ฉะนั้น skill บางอย่างที่เราถูกพ่อแม่บังคับให้ทำอ่ะทำมันไปก่อน เราอาจจะคิดรู้สึกและรู้สึกว่าแบบไม่อยากทำณเวลานั้น แต่พอโตขึ้นมา มันโคตรมีประโยชน์กับเรามากๆเลย แล้วมันเป็นสิ่งที่กลายเป็นตัวตนของเราเลยก็ได้ เพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะว่าเมื่อเราโตขึ้นมาแล้วอ่ะการที่เราจะมีเวลาไปฝึกทักษะแบบนั้นอ่ะโคตรยากเลย อย่างพี่กอล์ฟอ่ะพี่กอล์ฟจริงๆอ่ะเคยคิดกับตัวเองว่าแบบ เดี๋ยวโตมาจะค่อยฝึกกีตาร์ละกัน เพราะว่าเล่นแต่เปียโนกับกลอง โตมาค่อยฝึกกีตาร์จนพอโตมาตอนเนี้ยก็ยังไม่ได้ฝึกกีตาร์กีตาร์ก็เล่นไม่ได้แล้วเล่นไม่เป็นแล้วแล้วถามว่าเราจะเอาเวลาไปฝึกตรงนั้นได้ไหมได้ แต่มันยากมากๆ เพราะเรายังมีกิจกรรมอีกหลาย ๆ อย่างในชีวิตที่เราต้องทำไม่ว่าจะเป็นทำงานหาเงินนู่นนี่นั่นบาบาบาเยอะไปหมด ฉะนั้น skill อะไรบางอย่างที่พ่อแม่ให้กับเราในตอนนั้นอ่ะ ฝึกมันไปแล้วอดทนกับมันนะครับ แล้ววันหนึ่งเราจะไม่เสียใจกับสิ่งนั้นเลย